ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุณพระเครื่องนะฮะเดินทางมาเข้าสู่เบรกที่2นะตามข้อตกลงเป๊ะเลยนะฮะก็คือเบรกที่2เราจะพูดคุยในเรื่องพระเก่านะก่อนจะถึงพระเก่าเนี่ยนะฮะคนที่อยากดูย้อนหลังนะรายการย้อนหลังเข้าไปที่ YouTube นะพิมพ์คำว่าคุณพระเครื่องนะหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์เอกคัมภีร์ก็ดูได้เช่นกันนะดูย้อนหลังนะแล้วก็ดูเป็นช่วงๆเลยเราจะแบ่งให้นะว่าจะดูจะช่วงพระเก่าพระใหม่หรือถูกแฝนพระถูกโฉลกได้ทั้งนั้นส่วนคนที่จะเสนอนะนำเสนอว่าจะให้ผมเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรในรายการเนี่ยนะก็ SMS เข้ามาได้หรือจะฝากในเรื่องของห้อยพระถูกโฉลกแฝนพระถูกโฉลกได้เลยฮะบอกแค่วันเกิดของคุณนะแล้วก็อาชีพการงานของคุณเข้ามานะแล้วก็ผมจะตอบให้ว่าท่านแฝนพระอะไรดีนะก็ส่ง SMS เข้ามาได้นะในทุกช่วงเวลาของรายการเลยนะฮะแล้วส่วนคนที่จะนะโทรเข้ามานะในช่วงเปิดสายสดเนี่ยนะจดเบอร์ไว้ก่อน 023470725 023470725 แล้วแฟนรายการผมแนะนำนิดให้เข้าไปนะฮะกดไลค์นะในแฟนเพจของ คุณพระเครื่องหน่อยนะฮะ ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีเพื่อนพ้องน้องพี่นะที่ติดตามรายการเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรฝากถึงวัดวารามต่างๆด้วยนะฮะถ้าเกิดสนใจจะลงโฆษณารายการนี้ติดต่อเข้ามาได้นะเบอร์โทรเนี่ยอยู่ท้ายรายการนะหรือจะสอบถามเข้ามานะฮะเดี๋ยวพนักงานเราจัดการบอกให้ก็ได้นะฮะในเรื่องของจะติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์พระเก่านะฮะเป็นวัตถุมงคลที่นักสะสมเนี่ยชอบมากนะโดยเฉพาะคนที่มีอันจะกินว่ากันอย่างนั้นนะฮะทำไมถึงบอกว่ามีอันจะกินเพราะพระเก่าปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเป็นยอดนิยมจริงๆเนี่ยดีดราคาเล่นหาขึ้นไปหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านทั้งนั้นเลยนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะพระเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะเขาให้กันฟรีๆแต่ปัจจุบันเนี่ยนะด้วยคนต้องการเยอะของจึงมีการเปลี่ยนมือการเปลี่ยนมือจึงเป็นราคาแล้วเดี๋ยวนี้เช่าไม่ได้นะต้องซื้อขายกันชัดๆเลยเพราะเช่าเดี๋ยวนี้เขามีเช่ากันเหมือนกันนะฮะคำว่าเช่าก็คือเช่าเช่าก็ต้องคืนนะแต่ซื้อเขาขาดเลยนะนี้ก็ต้องใช้กันแบบตรงๆไปในวงการพระก็ใช้อย่างนี้นะฮะก็ซื้อขายท่านอย่าว่ากันเลยนะฮะเห็นบางคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าโอ้ยมันเป็นพุทธพาณิชย์คุณยอมรับเถอะฮะเพราะเมื่อมีความต้องการของคนนะหลายๆคนแล้วสิ่งที่ของมีน้อยเขาจะแลกเปลี่ยนกันมันก็เป็นพุทธพาณิชย์ชัดเจนอยู่แล้วนะพระเก่านะที่ส่ง SMS เข้ามาอยากให้ผมพูดถึงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานผมจะบอกอย่างนี้ว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยของเก่าเนี่ยนะ แทบจะเป็นพระในฝันนะ เรียนรู้ศึกษากันแค่ประวัติความเป็นมาแต่ถ้าจะหาบูชายากมาก แล้วส่วนใหญ่จะได้ของเก๊ความเป็นมาของ หลวงพ่อเงินบางคลานเนี่ยนะฮะน่าสนใจทีเดียว ชื่อนามท่านเป็นมงคลเงิน สอดคล้องกันมากนะว่าเงินแล้วก็สุขนะหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อสุขนี่มาคู่กันเลย มีเงินแล้วก็มีความสุขนะก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะหลวงพ่อเงินนะบางคลานพิจิตรเนี่ยนะฮะท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมสมัยกับหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนะฮะก็ท่านเป็นลูกศิษย์นะของนะหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านก็ได้สอบถามนะสอบถามหลวงพ่อสุขนะจากการศึกษาวิชาสำเร็จเนี่ยก็หลวงพ่อสุขท่านแนะนำนะแนะนำให้ไปหาหลวงพ่อเงินเนี่ยนะฮะท่านเลยเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินด้วยนะเนื่องจากว่าหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อสุขเนี่ยเขาเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน นะหลวงพ่อเงินเนี่ยมีอาวุโสมากกว่าเท่านั้นเองนะฮะ เสด็จเตี่ยได้ขอเรียนรู้วิชาเนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะ พระเกจิระดับนี้เนี่ยสอนวิชานะไม่ต้องนานนะแค่ ไม่นานเองเนี่ยก็สำเร็จได้ประมาณ20วันเท่านั้นเองนะฮะในการที่ร่ำเรียนวิชากับนะหลวงพ่อเงิน นะหลวงพ่อเงินนะพุทธโชติหรือพุทธโชติเนี่ยนะฮะที่รู้จักกันในนามลูกศิษย์ลูกหาว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยตามประวัติท่านเกิดเมื่อวันที่16กันยายนพ.ศ. 2351 ตรงกับวันศุกร์ เดือน10ปีมะโรงปีพ.ศ. 2356 อายุได้5ขวบในช่วงซึ่งเป็นครูของท่านได้พาไปกรุงเทพนะไปที่วัดตองปูนะวัดชนะสงครามนะฮะเพื่อศึกษาเล่าเรียนจนอายุ12ปีนะได้บรรพชาเป็นสามเณรและอุปสมบทในเวลาต่อมาที่วัดชนะสงคราม ได้รับฉายาพุทธโชตินะฮะหลังจากบวชแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงคราม3พรรษาทางบ้านแจ้งข่าวพี่ชายป่วยหนักญาติจึงนิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดคงคารามคือหรือวัดบางคลานใต้นะอยู่ได้เพียง1พรรษาท่านนะฮะท่านเห็นว่าสถานที่นี้เนี่ยไม่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมหลังออกพรรษาได้กราบลาพระประธานในโบสถ์มีคำบอกเล่าว่าหน้าโบสถ์มีต้นโพต้นหนึ่งหลวงพ่อเงินได้หักกิ่งโพนำติดตัวไปด้วยจากนั้นลงเรือข้ามแม่น้ำไปยังฝั่งเหนือนะหมู่บ้านวังตะโกพบสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำมีความสงบร่มเย็นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนาจึงตัดสินใจเอาสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นที่พำนับ ตั้งจิตอธิษฐาน หากสถานที่แห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้าเป็นดินแดนศาสนธรรมอย่างแท้จริงขอให้กิ่งโพที่นำมาปักเจริญงอกงาม แล้วคำอธิษฐานของหลวงพ่อเงินเป็นจริงครับ นะจากสำนักสงฆ์วังตะโกที่มีขนาดเล็กๆพัฒนาด้วยความศรัทธาของชาวบ้านเจริญรุ่งเรืองตามลำดับมีเสนาสนะครบเลยนะฮะทั้งอุโบสถศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์ศาลาหอฉันขนานนามวัดวังตะโก หรือวัด บางคลานเหนือนะแต่นิยมเรียกสั้นๆว่าวัดบางคลาน ชื่อเป็นทางการคือวัดหิรัญ ยารามนะฮะวัดวังตะโกตำบลบางคลานอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินนะฮะเป็นพระเถระผู้ทรงคุณด้านวิปัสสนากรรมฐานมีวัดปฏิบัติที่งดงามเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านนะท่านดังในเรื่องน้ำมนต์นะรดน้ำมนต์เนี่ยโอ้โหเป็นสิริมงคลนะน้ำมนต์ของท่านเนี่ยมีประสบการณ์มากมายใครลดเนี่ยด้านเมตตาเยี่ยมค้าขายยอดแคล้วคลาดคงกระพันนี่เป็นที่สุดเลยนะวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินที่ขึ้นชื่อลือชา ก็จะเป็นประเภทรูปหล่อลอยองค์แบ่งเป็น2พิมพ์ใหญ่ๆก็มีพิมพ์นิยมหรือพิมพ์เบ้าทุบเหตุที่เรียกว่าพิมพ์เบ้าทุบเนื่องจากพระพิมพ์นี้สร้างโดยกรรมวิธีหล่อเข้าช่อแบบพระกิ่งเข้าช่อบริเวณก้นหรือใต้ฐานขององค์พระ เมื่อทำการหล่อเสร็จ การจะนำออกนะจากเบ้าพิมพ์ต้องทุบพิมพ์เสียก่อนดังนั้นองค์พระที่ได้จึงไม่ปรากฏรอยตะเข็บด้านข้างขององค์พระลักษณะพิมพ์ทรงอาจจะมีความผิดเพี้ยนแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยเนื่องจากเป็นพระหล่อต่างจากพระปั๊มที่จะเหมือนกันทุกองค์นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหรือพิมพ์เบ้าทุบนี้เนี่ยเท่าที่เคยผ่านตามาเนี่ยเฉพาะองค์พระนะไม่ปรากฏรอยตะไบตกแต่งจะมีบ้างบริเวณฐานและใต้ฐานองค์พระเท่านั้น ที่มาของรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพิมพ์ขี้ตานี่แหละฮะท่านอาจจะสงสัยคนที่เข้าวงการมาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมไปเรียกพระว่าพิมพ์ขี้ตานะเหตุที่เรียกว่าพิมพ์ขี้ตาสาเหตุมาจากพิมพ์นี้เนี่ยมีเนื้อเกินบริเวณแม่พิมพ์ชำรุดนะติดอยู่บริเวณใต้ในตาข้างซ้ายขององค์พระทุกองค์มองดูคล้ายขี้ตาติดอยู่เซียนพระและนักสะสม จึงมีการตั้งชื่อพิมพ์ตาม ลักษณะนะที่ปรากฏอยู่รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเป็นพระหล่อแบบ โบราณนะลักษณะแม่พิมพ์เป็นแบบประกบหน้าหลัง พระที่ได้จึงปรากฏรอยตะเข็บด้านข้างองค์พระทุกองค์ แต่จะได้รับการตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยตะไบขนาดองค์พระใกล้เคียงกับพิมพ์นิยม ปัจจุบันรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะรอยองค์พิมพ์ขี้ตา วงการนิยมแยกออกเป็น3พิมพ์หลักตามจำนวนจีวรนะเส้นจีวรบริเวณแขนซ้ายขององค์พระคือมีพิมพ์ขี้ตา3ชายพิมพ์ขี้ตา4ชายพิมพ์ขี้ตา5ชาย นะก็เก๊เนี่ยเฉียบเลยนะฮะท่านผู้ชม นะฮะฉะนั้นเซียนที่ว่าแน่ๆเลือดโชกกันมาแล้วนะนี่แหละฮะเป็นวัตถุมงคลที่สุดยอดปัจจุบัน ราคาเนี่ยนะสภาพสวยๆต้องมีล้านนะหลักล้านขึ้นนะเคยมีแบบซื้อขายกันไวๆแค่เปลี่ยนมือนะ เคยมีเซียนใหญ่นะเซียนใหญ่เนี่ยนะฮะก็แค่ผ่านนะยังไม่ได้จับพระเลยฮะแค่ผ่านว่าพระองค์นี้ไปอยู่กับเซียนคนนี้แล้วคนก็จะมาซื้อต่อจากเซียนคนนี้ไปทันทีนะจากราคาสมมุตินะผมสมมุติเอาแบบว่าไม่บอกราคาจริงล่ะเขาบอกว่าราคา2ล้าน นะเซียนคนนี้รับมา2ล้านนะแล้วก็ไปต่อเป็นนะ2 ล้าน 5 คนที่ซื้อต่อมาจับทันทีนะฮะ2.5 ล้านปรากฏว่าแค่ผ่านมือยังไม่ได้จับพระเลยเซียนคนนั้นได้ไป500,000นี่แหละฮะนี่ความเป็นมาของวัตถุมงคลนะที่เรียก ว่าพระยอดนิยมหลวงพ่อเงินบางคลานช่วงหน้าเนี่ยมาคุยกันเรื่องวัตถุมงคลสร้างใหม่นะรุ่นอายุวัฒนมงคล191ปีหลวงปู่ทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมยอดนิยมจริงๆนะพระรุ่นเก่าหายากไปพักสักครู่แล้วกลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับพักสักครู่ครับ